โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผม Hard Light ที วี นะครับเดี๋ยวนี้อยู่ในเกม Raft กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อ่าตามที่สัญญาไว้คือผมจะต้องมาลดเกาะเกาะนี้ใช่ไหมใช่แล้วเอ่อตอนจบคลิปผมจอดผมจอดผมจบอยู่ตรงนู้นตรงนู้นเลยฮะแต่ว่าผมก็แอบเอาเรือเราไว้ตรงนี้พี่พี่ใจเย็นพี่เอ้ยโอเค <laughs> ขออภัยด้วยครับก็ผมแอบเอาเรือเรามาจอดตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาโอเคครับก็วันนี้เดี๋ยวเราขาดแคลนอะไรบ้างไม้เราไม้เราไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวผมจะรูทเกาะนี้ให้หมดเลยมันเกาะนี้จะมีใครบ้างวะเกาะนี้ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะเนี่ยเฮ้ยนั่นใครอะใครอะครับออกมาเดี๋ยวนี้สวัสดีครับคุณคือใครเฮ้ย
สวัสดีครับผมเป็นคนป่าครับผมผม
เฮ้ยคนป่า
ใช่ครับผมผมผมลอยมาครับผมลอยมาติดเกาะครับพวกพี่
โอ้พี่ติดเกาะนานหรือยังครับ
โอ้ติดนานมากเลยอ่ะไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยพี่
โอ้โห โอ้หนึ่งนาทีเลยโอ้พี่พี่ติดเกาะนานมากเลยอะครับ
ใช่ครับพี่โอ้โหโอ้ผมผมขอติดเรือไปด้วยได้ไหมอ่ะพี่ชาย
โอ้โห โอ้ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับได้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 เลยครับ
โอ้ เยี่ยมเลยอ่ะรุดของไปแล้วพี่
โอ้ โอ้โห <laughs> โอเคครับวันนี้ผมก็มากับเอ่อ Hard Light ที วี นะเอ้ยไม่ใช่ Hard Light ที วี ไม่ใช่
โยกตัวเองด้วยผมผมผมยกตัวเองเขา
อ่าผมมากับ ผมมากับเอ่อวันนี้ Tanaka TV เขามาแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ก็น้องหนุ่ม Tanaka TV นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมกลับมาเยือนสู่การเอาชีวิตรอดที่อยู่บนน้ำทะเลที่มหัศจรรย์ใช่ไหมพี่ชาย
สวัสดีครับ ก็สำหรับ อี พี นี้จะมีเอ่ออะไรที่มาเซอร์ไพรส์เรานะครับ
ไม่มีครับ
จบครับจบคลิปฮะ
ผมเนี่ยผมเนี่ยเซอร์ไพรส์สุดละ
เฮ้ย
ไปเลยพี่ออกเรือดีกว่า
เดี๋ยวดิยังรู้ไม่หมดเลย
หมดแล้ว ผมเก็บมาหมดแล้ว เก็บมาหมดแล้ว
ยังต้นไม้ไง
เก็บมาหมดแล้ว
พวกไม้พวกอะไรเราก็ต้องใช้เหมือนกันวันนี้ว่ามันจะพูดติดขัดนะครับพอดีเป็นหวัดพอดีผมเป็นหวัดนะครับทุกคนเพราะว่าจะไม่ค่อยได้พูดเหมือนกันเพราะว่าเป็นหวัดเออพูดแล้วมันแล้วมันมีอาการแบบพืดปัดๆนะครับโอเคหมดก่อนนี้เรารู้หมดเลยใช่ไหม
ใช่
มันก็ออกเรือเลยครับผมลมมันมาจากทางนี้
ฉลาม ฉลามเป็นสัตว์ที่น่ารักที่สุด
ลืมเอาสมอเรือ
เพราะว่าทำไม
โอเค
เพราะว่าฉลามชอบงับคุณ
แต่ตอนนี้กูจะเอาค้อนทื่นหัวมึง
เพราะว่าผมชอบคุณครับนี่
อ่าหนุ่มไอ้นี่ยัง
มาที่สองฮะยังไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมคาก็ได้พี่ออกเรือเลยผมจะได้เก็บ
มีหอกยัง โอเคโอเคกำลังออกเรือนะเอ้ยเราต้องไปทางขวาดูนะเขาขึ้นมาเรือเขาขึ้นมาเรือผมเขาก็แบบแอบกินไอ้นี่ผมอะโคตรแย่
หิวอะ ปลานี่ปิ้งไม่ได้เหรอ
กินได้โอ้ยมันได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันต้องใช้เตา
ใช่ไม่ใช่ใช้เตาใหญ่เตาใหญ่เรายังไม่ได้ต้องหาสูตรคราฟก่อน
อืมไปนั้นออก
เอ่อออกไม่ได้
ลมทางไหนอ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บมือแป๊บมือแป๊บมือขอเวลาแป๊บนึงอ่าเราต้องหาไม้ไผ่ตรงตอนไม้ไผ่อยู่ไหนนี่ครับเลยครับได้ได้แล้วก็ด้วงไปด้วงออกไปด้วงด้วงด้วงเฮ้ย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 
เฮ้ ย พี่ มีคนตีมีคนตี
เฮ้ย ยิ่งไม่มียิ่งไม่มีเลียงอยู่โอ้ยยิ่งไม่มีเลียง
นี่อ่ะ
โอ้ยหิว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 มากหิวมากมากปลาปลาได้ยังโอเคปลาได้ละ
ยังพี่ยัง
ปลาตัวนี้ย่างไปเลยนี่เอ้ยอยู่ดีได้อะไรมาเนี่ยเอาเอาแบงไหนวะ
<laughs> ผมเรียนรู้ไงพี่ชาย
เฮ้ย
เป็นไง
เขามีการเรียนรู้เรียนมาจากไหนวะ
เออผมติดเกาะมาเยอะไง ผมติดป่าไง
เอาเรื่อง
ผมผมมีแบบมีวิชาแบบมีครูสอนอยู่ในนั้น
เฮ้ยเอาวะ
ผมผมได้ได้ลิงอะลิงสอนมาเลยนะ
เขามี <laughs> ไหนว่าลิงไม่เห็นสักตัวเลย
ลิงมันสอนผมเลยนะเว้ยพี่
เขาได้ครูสอนมาดิ
การดำรงชีวิตในการอยู่ใน
โอเค และได้และได้สิ่งนี้อยากได้มาด้วยนะ
คืออะไรอะ
อ่าตะข่าย
โอ้ตะข่ายอะ
เป็นตะข่ายดักของครับ
คนออกเรือได้แล้วนะพี่
ออกแล้วเนี่ยเรือกำลังแล่นไปเนี่ยลม
นะ จัดไป
ลมไปทาง
ลมพัดเตอร์
ทางนี้ใช่ไหมแล้วก็มาทางนี้ โอเค เดี๋ยว อี พี นี้เราจะเจออะไรก็เราจะตามชมมันด้วยนะครับ
อืมใช่
ก่อนอื่นเลยที่ต้องการพลาสติก มีพลาสติกใช่ไหม
ไม่มีพี่
โอ้ พลาสติกไม่มีเลย
จะวันนี
งั้นเดี๋ยวรอของก่อนแล้วกันอ้าว
้
ไม่ไปเอาสูตรคามันเลยเยอะแยะวะเนี่ย
หอกหินมาเราเริ่มเออใช้ชีวิตในการอยู่บนแพของพวกเรานะครับผมทุกคนโอ
อ๋อนี่ไง เมทัลเราต้องหาสูตรครับ
้
สูตรครับเตาไม่ใช้คลี
กดครับเอิ่มเอิ่มอย่างแรกพวกเราต้องมีของที่เอาไว้ทำ
แล้วก็สแคป
damage กับฉลามนะครับผมเพราะว่าแพนี้มันอาจจะพังได้เพราะว่าฉลามมันชอบมาแทนนะครับผมทุกคน
โอเค อ๋อ โอเค ทำงี้นี่เอง โอเค ผมเองก็ลืมเหมือนกัน <laughs> ก็รออยู่ตั้งนาน โถ่ไม่ต้องการพลาสติก รูท โอ้โห ไม่ทัน
ต้องการคนของใจ
เฮ้ย ผมก็มีคนมาช่วยแล้วนะครับ ไม่ต้องอยู่คนเดียวเหงาๆ
อืม
กับปลวกอยู่ในร่างฉลาม
ใช่ ป่าป่านะ
เอ้ย ตรงนี้พลาสติกสองอันเลย เสียดาย
ผมอาจจะไม่ม
โอ้ ได้อันเดียีว ได้พลาสติกแค่อันเดียวเองอะ เอ้า แล้วที่ดึงผมก็แตก เอ่อ ขาดพลาสติกหนึ่งอัน ขอพลาสติกหน่อย พี่ขอพลาสติกหน่อย หยิบมาไม่ใช่เมื่อกี้
ไม่ผม
ต้องยอมเสี่ยงแล้ววะ มาดิรูปแบบดิจิตอล
ต้องขอร้อนเนี่ยกันโอ้ยเจ็บยัก
รูปแบบดิจิตอล โอ้ย
เออจะว่วงไปหนึ่ง
ดิจิตอลไงล่ะดิจิตอลยังไงล่ะ
โอ้
นี่เก็บต่อหน้าเลย มาแทนไอ้นี่
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ไป
ผมจะคราฟเป็นตาข่ายตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราจะได้เอาไว้ดักของที่เราแบบว่าไม่มีเวลาที่จะ
พี่ชายผมเจอเกาะ
ดัก ที่จะแบบโยนไอ้นี่
จ้าผมเจอเกาะเกาะ
เดี๋ยวก่อ ก่อใหญ่ปะ
ใช่เจอเกาะใหญ่ดีดูนู่น
ก่อใหญ่ไม่ ไม่ค่อยอยากขึ้นว่ะ เพราะว่ามันมีพวกแบบ
มีอะไรอ่ะ
อ่า เรียกว่าสัตว์อันตรายเยอะตอนนี้เราน่าจะสู้มันไม่ได้
อ๋อ ผมอันตรายสุดแล้วนะป่าแล้วนะเว้ยอ่ะ
ครับผมเอ๊ะ แล้วทำไมของมันลอยไปทางนึงวะ อืมนะ มันก็ตรงนี่
เนี่ยโคตรแม่นอ่ะเก็บไป
เอ้า ไอ้เหี้ยไม่โดน โดนไหม อ้าว
เฮ้ยไม่โดน
โอเค โดนแล้ว
เกาะ
เอ๊ะ เกาะไม่ใหญ่นี่ เราน่าจะรอไปเอาของก็ได้มั้ง เขาเรียกว่า
อืม
looting จ้ะ เฮ้ย นี่มีปลากระเบนด้วยกระเบน
มา
กินได้ไหม
ได้ก็ได้
ทำไมไม่เคยเห็นกระเบนเลยวะ
ปานิโม
เป็น เฮ้ย ยังได้ด้วย แสดงว่ากินได้แน่นอน กระเบน กระเบนน่าจะเป็น เอ่อ สัตว์ที่อัพมาใหม่แล้วมั้งเพราะว่าผมไม่เคยเห็น
ด้วยนม อ่าไม่ใช่
เอ้า เอาแล้วเมื่อกี้ผมคราฟผิดเหรอ ให้ตายเถอะ
นี่อ่ะได้อาวุธมาแล้วป๊าบ
ผมว่าเข้าไปในเกาะก่อนแล้วกัน ว่าต้องลงไปขุดเอาพวก อ่า ดินเหนียวกับทรายอยู่ข้างล่างแต่เกาะ ผมว่าน่าจะต้องรอให้เช้าก่อน
อ่า
เออ หนุ่ม หนุ่มครับ ไอ้นี่ได้ไหมครับ อ่า เตียงก่อนนะ จะได้นอนให้มันเช้าไปเลย
ได้ ไม่ได้ครับขี้เกียจไม่ทำ
ทิ้งให้ฉลามแดกเลย
ไม่ทำมันไม่มีมันไม่มีมันมันไม่มีสตีล
อ้าว สติลทำไม
มันไม่มีไอ้สแคปครับเหล็ก
แคปเหรอ ที่มีอยู่สองอัน
ต้องการตะปูอะจบไหม
โอเค พี่ทำไม่ได้ แต่พี่ไม่มีใบไม้
ใบผมมีห้า
มีไหมมันต้องการสิบอะ ขึ้นไปข้างบนนี้ก่อนแล้วกัน ต้องลงไปขุดหินก่อน โอ้โห มันมาแล้ว มันมาแล้ว
แล้วไอ้พวกไอ้ใบใบไม้ดอกไม้ทำไง
หนุ่ม คอยอยู่บนเรือด้วยหนุ่มมันกัดเรือเราหนุ่มทำไมหนุ่มไม่รอดูเรือเลย
เกาะแล้ว
มันกัดเรือเราแล้วเนี่ย
ไม่รู้ผมรู้มาแล้ว
ปะโถเอ้ย เอ่อ เดี๋ยวมันจะมีวิธีอยู่นะว่าวิธีทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเออมัน
อ๋อ
มันไม่ได้อยู่ใต้น้ำมันขุดไม่ได้อะ
ทำอะไร
เอ่อ ทำให้ฉลามไม่กัดเรือเรา แล้วตรงนี้มันขุดไม่ได้วะทำมาทำไมวะเนี่ย
อ้าว
โอ๊ย อดทนหน่อยครับ ฉลามมันกัดนิดเดียว
ทำไมตรงนี้มันขุดไม่ได้อ่ะ
แต่มันน่ารำคาญ ผมจำเป็นต้องขุดสโตน
ทำไมตรงนี้มันขุดไม่ได้อ่ะ
แล้วก็ขุด มันขุดไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใต้น้ำ เอาเรือ
อันนี้ก็อยู่ในน้ำว้าฉลามเฮียผ่านหน้ากูตกใจหมดไอเวรต่อยแม่งสักทีสะบอก
หนุ่มเรือเรามันค่อยๆค่อยหนุ่มรออยู่บนเรือได้ไหม รอแบบถ้าเรือมันไปไกลค่อยเนี่ย หนุ่มหนุ่มหนุ่มมาเอาอันนี้
ทำไมอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ไป ถ้าเรือมันลอยไปไกลก็พยายามเอามันมันกลับมานะ
เจอกันพี่ <laughs> เจอกัน
พี่ขอไปขุดหินก่อนเพราะพี่จะทำไอ้นี่
กัดวะ
โน้ม
อะไร
เรือให้มันอยู่แถวนี้
ก็เรือก็อยู่นี่ไงไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้เออ เรือดีกว่า
ไปมุ่งหน้าสู่แกนไลน์
ไป
ลมมันไปทางไหนอะลมไปทางโน้นเหรอ
ออกเรือดีกว่าครับ ลงลงไปทางนี้ครับลงไปทางนี้ เห็นเราเปิดไปทางนี้ไปเลย ที่ผายแล้วแล้ว ถ้าลมมันไปทางนี้แล้ว แต่นี่ยังไงวะเนี่ย
ไหน
ไอ้ที่ดักของเราอะ
ช่างมัน ไม่เป็นไร มาแล้วฉลาม
ช่างมันไม่ได้
กูรู้เลยแห
ครับตะข่ายเพิ่มไม่ได้เหมือนเดิมโอเครอของนะครับ
แทงแม่ง แทงแม่งสัส <laughs>
เราต้องรอของนะครับว่าเราจะได้ใบไม้หรือเปล่าใบตอง ใบปาล์มไม่ยังใบตองตลอดเลยไม่รู้เป็นไร
อ๋อผักกระแยงเฮ้ยต้องการสอง
หากเราขาดน้ำนะเราแดกเราแดกเรากินผลไม้เอาก็ได้ครับเพราะว่าผลไม้มันให้อ่าน้ำเราเยอะแต่ว่าสารอาหารมันให้น้อยนะครับผม น้อยมากนี่แหละมีแค่นี้แหละที่ต้องการ แล้วเราก็มาครับ เป็น อ่าที่กลัวมาไม่ใช่ clay เหรอ ไม่ใช่นี่มัน copper โอ้ตายแล้ว นึกว่า clay ลืม
หอย
คิดว่าจะได้ clay ได้
ใบไม้
copper มาโอ้โห นี่ครับแร่แร่ที่เราขุดมาเมื่อกี้เป็นแร่ metal นะครับเพื่อเอามา craft พวกแบบ เอ่อ
เออ
พวกอุปกรณ์เหล็กเอ่ออย่างเช่น
อยากได้ดินอะอยากได้ดินอะ
อะไรนะ ดินแล้วครับเอ่อถ้าอยากได้พวกก็ลงไปขุดเอาตามในน้ำอะ
มี ฮะอยากได้รองเท้ามีรองเท้าไหม
ไม่มีเว้ย
รองเท้าเอามาวางไว้ให้มันเป็นดิน
มันต้อง มันต้องเลี้ยงสัตว์ก่อน มันต้องไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเอ่อพวก
เลี้ยงทำไมสัตว์อ่ะ
อะไรนะ ไม่ใช่เลี้ยงสัตว์ดิเราต้องไปฆ่าหมู แล้วเราแล้วมันจะ drop หนัง แล้วเอามาครับ
อย่าเป็นวัวเป็นควาย
หนุ่มกูบอกเลยมึงมา พวกกูเล่นโอ้โหนุ่ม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 
อะไรอะ
นุ่มมาดูนี่
ปลาวาฬอะนะ
ไอ้เหี้ยเออของหายากนะเว้ยประวานอ่ะ
เป็นไงบอกแล้วผมมันมากับดวง อืม
เหี้ยเอาว่า
ผมเล่นเกมอะไรก็มาดวงอะโทษที
อืม นั่นแหละครับวานเมื่อกี้นี่หาดูยากมากเลยนะในเกมเนี้ยแต่ก่อนผมเล่นละผมเล่นแบบหลายชั่วโมงผมยังไม่เจอเลยอ่ะ
มาโชค คนคนมันหล่อเท่
เจอมากสุดก็แค่เต่าอ่ะ
คนมันหล่อเท่พี่โทษทีบอกแล้วผมมามากับโชคแห่งพระทหาร
หาอาหารเพราะว่าตอนนี้เรา ค่อนข้างที่จะขาดแคลนอาหารพอสมควร นะครับตกปลากัน ตอนนี้ เราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยขาดแคลนอะไรสักอย่างแต่ว่า เอ้ยไม่เดไม่ใช่ว่าไม่ขาดแคลนเด
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้าโอ้ยมีนกแล้ว
เราขาดแคลนนะฮะ เราขาดแคลนทุกอย่างเลยตอนเนี้ยเป็นนี่ได้แล้วไม่มีเชือก
โต๊ะเนี่ยตกปลา
โอเคครับได้ละเอาไว้ล่อฉลาม
เหวี่ยงโคตรไกลเลยตัวนี้
โอ้กล่องนานๆจะมาทีวะมันก็ใหญ่แหละหนุ่มแต่มันอันตรายไง โอ้ย
กลัวอะไรวะนกน้อย
นานไงฉลามหน่อยเลยคาบกูอยู่น่ะโอ้ยหิวปลาย่างได้ยังปึ๊บย่างมันกินดีกว่ากินปลาย่างงับ
เออ
เอ้ย น้ำใครเผาไว้
ผมเองอะ
ดื่ม
ผมเผาไว้
แล้วก็ใส่ไป ตอนนี้เรามีพลาสติกกับไม้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร งั้นเรามาต่อเติมไอ้นี่เราดีกว่านะครับ ต่อเติมเรือเราดีกว่า ก็คลิปนี้ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่า เอ่อ
พูดไม่ค่อย
ยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs>
<laughs>
อาการผมมันแบบ
คิม
นอยๆไงไม่รู้นะว่ามาอัดคลิปให้มันหายนอยนะครับ ถ้าคลิปไม่สนุกก็ขออภัยด้วยนะครับผม แต่ผมจะพยายามครับเพื่อ เอ่อ คุณผู้ชมนะครับ
เพื่อคนดู
ที่ติดตามผม ใช่ เพื่อคนดูติดตามผมนะครับ ผมก็จะทำให้ดีที่สุด เดี๋ยว อี พี นี้
โลก
เรามีสิ่งที่
ปลา
อ่า น่าชื่นชมแล้วก็คือเราเจอวาฬด้วยนะครับ เป็น อี พี ที่แบบ
อืม
โอเคเลยผมว่าไอ้นี่เลยเพราะว่าเราเจอวาฬด้วย เจอทั้งวาฬ เจอทั้ง
อืม
เอ่อ เอ่อ สัตว์น้ำชนิดใหม่ นั่นก็คือกระเบน เพราะกระเบนเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นสัตว์ที่ อ่าอัพเข้ามาใหม่
เลี้ยงลูกด้วยนม
ฮะ
<laughs> เออชาติที่เลี้ยงลูกด้วยนม
อะไร What the fuck เอ้ยใช่เหรอ กระเบนเลี้ยงลูกด้วยนมเหรอ
ไม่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 ผมพูดเล่น
ก็บ้า ก็ว่าอยู่มันเลี้ยงลูกด้วยนมได้ไงวะ โอเคเช้าแล้ว
เนี่ยเพราะผมไงเข้ามาเล่นนะครับก็เลยเจอแต่อะไรก็ดีๆไงอืม
ครับ
คนมาหล่อเท่ครับโทษไทย
ครับผมครับ
นี่ไงตกปลาชิวๆ
เติมไปตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยว ผมจะทุบตรงนี้ทิ้ง เพื่อจะขยายเดี๋ยวนะ
ของของเยอะฮะอะไร
ชิบหายแล้ว
ทำไมอ่ะกล่องหายอ่ะ
Holy shit ใช่
เอาพี่ไปทุบมันนะ
โอ้โห อ้าย ลืม ลืมไปเลยว่าตรงนี้มันต้องไอ้นี่
ทำไมกล่องมันขึ้นมาสองอัน
อ๋อ ลืมไม่นะ เวนเอ้ย
อืม
เวรกรรม เวรกรรม เอ่อ พวกอุปกรณ์อะไรนะ อุปกรณ์เดินเรือ แล้วข้างบนเราจะเอาเป็นห้อง ทำเป็นแบบ
ถ้าวิ่งเรือพี่
ห้องแบบ อืม น่าจะเร็วกว่านะ
อ๋อโอเคอ่า
อุ้ย ก็บ้าแล้ว
ตกปลาเรื่อยๆหาอาหารเนี่ยแพ้เราโคตรขาดอาหารเลยเออเอ้ยปลานี่ตกได้ตกได้ปลาเยอะมากบอกเลยเฮ้ยฉลามกูรู้เลยว่ามึงจะแดกกูแล้วตีตายห่าไปใจโง่อ่าไหนบอกไม่รู้เนี่ย
โอ้ยหิว จริง อันนี้มัน โอเค อ่า ตอนนี้มันต้องรูทไง เพราะว่ามันอยู่ไกลเกาะไง เดี๋ยวมันจะเสียของ อันนี้มันจะเป็นครับ มันจะเป็นต้องรูทนะ เพราะว่าหนึ่งเลยเราไม่ เราไม่ได้อยู่บนเกาะ แล้วเรายังไม่ได้หาของบนเกาะนะครับ ถ้าเราทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะเสียเปล่า เพราะว่าหนึ่งเลยเนื้อมันก็กินได้ เราสามารถเอาเนื้อมากินได้นะครับเอามาย่างกิน
ฉลาม เว้ยได้รองเท้าได้รองเท้าได้รองเท้านี่ไงรองเท้านี่อันนี้
อ่า ตอนนี้เราขาด ถ้าเราจะเอาไอ้นี่ใช่ไหม เราต้อง เราขาดอันนี้ไหม
เว้ย มันมีดินใส่เข้าไปแล้วนะ
อ้าวชิบหายแล้วเผลอไปกินเนื้อปลาฉลามซาซิมิกินปลาฉลามปลาฉลามซาซิมิเฉยเลยกูอร่อยเลยแหละเออเราขาดน้ำขอน้ำหน่อยครับกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยพยายามเก็บนะหนุ่มเพราะว่ามันจะได้ของดีเอาของที่โต๊ะอะไรมึงเนี่ยมาวางไว้ข้างในมีไม้ไหมขอไม้หน่อย
ไป ไม่มีในตัวมีแต่ปลาเหยื่อล่ออะไร
อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะเป็นอ่าอัปเดตมาใหม่เป็นอุปกรณ์ล่อปลาไงหนุ่มอ่าเหยื่อล่อเหยื่อปลอมอ่ะใช่เหรอ
อ้าวมีอยู่แล้วไม่เหรอ อืม
ไม่เคยเห็นวะไม่หมายถึงว่าลองคลิกขวาดูแบบอุปกรณ์ที่ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมไง
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะทุกคนว่ามันหาไปไหน
ปลา
ผมเองก็ไม่เคยเจอผมเพิ่งรู้นี่แหละเพิ่งรู้ตอนนี้แหละ
เนี่ยแปลว่าพี่ไม่ใช่นักตกปลาอันดับหนึ่ง
ไม่อยากไปแล้วครับนักตกปลาอันดับหนึ่งโอ้ไม่นะอย่าบอกนะว่า
เจอเต่า
จะ เออรู้แล้วเจอเต่า
เจอเต่า
ใช่เจอเต่า
เจอเต่านะพี่ดูดิสองตัว
น้องเต่าใช่เขาว่าเป็น
นั่นนะบอกแล้วผมอะมากับโชค
เขาว่าเป็น ไม่หรอกเต่าอะเจอได้ปกติแต่ที่เจอยากสุดก็นี่แหละปลาวาฬนี่แหละ
ก็บอกแล้วไงผมมากับโชค
หรือ หรือวาฬหรือวาฬเขาเพิ่งเอาเข้ามาวะไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ะแต่กระเบนอะกระเบนผมเพิ่งเคยเห็นอะกระเบนผมเพิ่งเคยเห็นนะ
แล้ว แล้วใครเอาแทงใส่ปลาเป็นซาชิมิ
อ้าวแล้วดัน ติดไว้ผิดทางอีกโอ้เจริญแล้วสร้างสี่นะแต่ถอนได้แค่สองอะไรวะเนี่ยก็ไม่มีอะไรพัฒนาเด้
อยากได้เกร ว่ายน้ำ
โอเคผมสร้างไอ้นี่เสร็จแล้วโอเคข้างใน เรือแล้วก็เอ่อรู้สึกว่ามันจะ เริ่มดีขึ้นแล้วเรือเราเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมว่า อี พี นี้น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอ้ยเจอซากเรือโอเคเดี๋ยวขอเอาขอเอาซากเรือตรงนี้ก่อนเอาซากตรงนี้ก่อน
อืม
เพราะมันจำเป็นนะครับเอาสร้างนี้เสร็จก็จะปิดคลิปเลยนะฮะเดี๋ยวสักหน่อยที่พายก็หักแล้วนะน่าจะต้องคราฟใหม่ไม่พายพายเรือไปมือไม่พายเท้าราน้ำนะหนุ่มนะ
อ่า ถ้าม้าน้ำ
นี่ต้องการไม้วะเออเอามาทำนี่ไงไม้พายไงไม้ปะโอ้ย ได้ไม้มาครบแล้วแล้วก็มาคราฟแล้วก็พายไป ช่วยช่วยกันพายไปเพื่อเยมันถึงได้รวดเร็วปุ๊บอ้าวได้อะไรบ้างอะ
ได้หิน
แค่นั้นนะ
ได้เหล็กแค่นั้นแหละ
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อแจ็ค แจ็คกูด้วยกูตกน้ำโอ้แจ็คไม่สนใจกูเลยเฮ้ยได้อะไรมา
<laughs>
สติลเหรอ
เป็นเออแผ่นเหล็ก
อ๋อไอ้บานพับอ่ะนะ
อ่า
อ๋อโอเคครับก็ เอ่อสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเอาไว้เพียงเท่าก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ดูจบแล้วก็สนุกไหมครับทุกคน
<laughs>
ทุกคนสนุกไหมครับ
อืม
สำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
ถ้าใครดูถ้าใครดูจบถ้าใคร
แล้วก็กดติดตามด้วย
ถ้าใครชอบใครสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยก็ดีครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามผมนะครับกดติดตามผมนะกดไลค์ให้ผมนะครับก็
ใช่ครับ อืมอืมมัน
ขอบคุณนะครับ
มันเป็นกำลังใจให้พวกเราได้มากเลยนะครับผม
ใช่ครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับผมก็จะตั้งใจทำคลิป <laughs> ทุกวัน
ผมจะตั้งใจทำคลิปแบบนี้ ทุกวันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอ พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ